สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องช่องน้องจี๊ดพารวยสิพามาตามติด ตัวเลขกับปู่สายเขมรเนาะค่ะเฮาก็มาไปติดตามตัวเลขนำกันเลยจ้า
นี่ก็บ่ได้เด้อ
ทะเบียนรถหนูเกินแปดสี่
นั่นละนี่เบิ่งจับใส่เอาเลขอยู่ในนี่ล่ะผู้ผู้มาบอกก็ว่าเฮ็ดให้แล้วเลขที่เพิ่นเอารู้แท้เนี่ย
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นบอกกันแดงที่คือคือบอกหัวนอนเพิ่นหัวนอนนี่นี่เลขอยู่นี่
อาจารย์นอนนี่นี่
นอนอยู่นี่ความ
ครับ
นอนอยู่นี่แล้วก็เพิ่นก็ว่าเลขให้เด้อถูกแล้วนั่นล่ะซึ่งหัวน่ะแดงที่คือคือเอาเพิ่นว่าจังซี่
อาจารย์มาจะขึ้นแล้วค่ะนอน
โอ้หลายขึ้นแล้ว
ต้องถามเรา
โอ้ค่ะ
มาแต่พร้อมกัน มาแต่พร้อมกันแล้วก็กลับไปเที่ยวนึง
โอ้กลับกลับช่วงเลขออก
เออไปเฮ็ดตามให้ปูอยู่หน้าแล้วก็มาใหม่นี่ล่ะเพิ่นว่าเลขอยู่ในนี้เด้อ
แล้วก็หมานก็หนึ่งแปดโลหมานหนึ่ง
หนึ่งแปด
เราไปได้หนึ่งแปด
เออเลข
เอาเมื่อไปยามบ้านแล้วก็ได้หนึ่งแปด
หาเขียนไม่ได้
ครับนี่ตัวเลขนี่แต่จังไหนเนาะแต่บ่ออกดอกนี่
เบิ่งช่วยกันแกช่วย
ให้อาจารย์เล่าแปลให้นั่นอาจารย์
ใส่ ปัญญาธรรมเบิ่งเป็นปัญญาธรรม
แต่ว่าที่เห็นแน่ๆเดี๋ยวนี้เห็นเป็นหกกัน
ห้าศูนย์
หาศูนย์ที่
ตัวนี้
ขีดผ้ารวยเห็นเป็นห้าศูนย์
ใช่แต่ว่าเขาติดอยู่เลย
อยู่ใต้ที่
อันนั้นหก
สลับท่อง
สี่ห้าศูนย์
เขาเป็นยัง
เก้า
เก้าสองบ่
กัน
แก้วน้อยครับผมมือ
หกหนึ่ง
เจ้าเห็นคลิปเจ้าเห็นโทรศัพท์เจ้าบ่นั่นโทรศัพท์เจ้าเห็นโทรศัพท์เจ้าบ่นั่น
ข้าง
มันคือเป็นยังไง
อันนี้หนึ่ง
มันมี
จ้ะอันนี้หนึ่ง
สัญญาณมันขาด
มันก็คือหกหนึ่งกลับหัวลง
อืม
หกหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรอย่างนี้
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้
อันนี้คือน้ำตาเทียนรัชกาลที่หา
ไอ้โบนมันหมดแล้วมันไม่เห็นดี
ว้าย
จับไปจะมาเล่นในหาดหรือแตกเลย
งามแล้วบ่
ตัวนี้กับปอปลา
แม่นปอปลา
แปดห้า
แปดห้าศูนย์
เออ
แปดห้าศูนย์
ปลาปอปลา
น่ะมันมา มันมาข้างเฮา
เออเป็นปอปลา
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เออ อาสาธุเจริญพร
แปดกับสิแปดห้ากอกับสิแปดแปดและแปดเนาะ
อืมปอปลาก็สิเป็นแปดให้สิเป็นเจ็ดก็บ่จักแล้วมันมีเจ็ดพร้อมเด้มีแต่ปลาดุกคนเดียวบ่มีเจ็ด
ปลาดุกก็เป็นแปดเท่านั้นที่
เออปลาดุกก็เป็นแปด
โอ้ยเน็ตก็ได้การแล้วนะ
อืมอันนี้เม็ดตั้งเม็ดตั้ง
ก็อยากจะเขียนไปเลยลงไปข้างล่างแล้วก็ดีเลย ใส่เขาก็หาสลักใส่ไว้ให้
ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาเอาน้ำตาเทียนไปใส่ก่อน
โอ้บ่ได้ดอก
สดบ่เนี่ยสดในคลิป
สดค่ะ
อืม
สดจังมาบ่มีสัญญาณ
ต้องใส่คลิปเอาเพราะว่าที่มันอัพลง
อัพสัญญาณ
หมุน อืมสัญญาณอัพ
เอาเอาเอา
อืม
ถ่ายคลิปเอา
เออถ่ายคลิปเอา
ค่ะวันนี้พระอาจารย์ยังว่ามีมีฝันบ่ค่ะ
นี่มีฝันแล้วจ้ะ
เสียง
ฝันแล้วแต่ว่าหางบ่ทันได้ว่าไปเป็นตัวดอก แต่ว่าสิเอาไปแบบสุดท้ายอ่าโค้งสุดท้าย
แม่งใหม่
วันที่12เพิ่นมาใหม่ได้12
วันที่สิบสองสิมีหยังค่ะ
มีพระประธานเดี๋ยวสิดูหนองบัวลำภูเพิ่นสิเอาชินราชมาถวาย
พระพุทธชินราช
แม่นพระพุทธชินราช
สายบุญนั่นนะคะ
อ่าสายบุญมากเพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็เอาไปลงไว้หลายองค์แล้วเด้สามสี่องค์แล้วเด้หม่องนี้มาก
ค่ะ
หม่องใหญ่มากมันบ่องค์ใหญ่มันองค์น้อยองค์ใหญ่ใหญ่ทำสิบดตกสิ
เม็ดมาเม็ดนี่สิขาย
เม็ดไป
โอ้ยอืม
แต่มามากแบบแบบเขาก็ออกคลิปออกหยังเพื่อให้สายบุญน้องหูนำผู้ใดบ่ทันได้ไปถ่ายอยู่เทิงๆก็ไปถ่ายขาดหลายอย่างเอาหลังคามามุงก็คือสิดีสามบวกนั่งข้างหน้าก่อนต้องสิเข้าวัดกันวะเออ
ทางเขา
เออตั้งให้สร้างช่วยกัน FC แอดมินเนาะก็เบิ่งช่วยกันไปดูที่นิดช่วยกันพิจารณาช่วยกันเบิ่งเอาก็ตีน้ำตาเทียนไปซะก่อนตีน้ำตาเทียนไป
เอาเพียงเดียว
หกหนึ่งหก
ค่ะ
หกหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าเออก็ได้เขียนหงบ่กันมืดมากบ่แก่งนี่นี่ไปบ่มีมืด
เหมือนมาบ่มีแก่ง
บ่มีแก่ง
หกหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าก็ได้เนาะ
เออหกหนึ่งหกหกหนึ่งเก้า
ปออย่างปอห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ประมาณนี้ก็ได้
ปห้าศูนย์
ตรงๆนะคะ
ปห้าศูนย์ปห้าศูนย์ไป FC เขาก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งแอดมินเขาก็ตีช่วยกันแต่ FC เพิ่นตีบ่ถือ FC FC เพิ่นตีถือแต่คอมเมนต์ใต้คลิปมาช่องใดเพิ่นไล่ก็อัดคลิปมาเบิ่งแต่ว่าวันนี้คือสิบ่ผ่านดอกแต่ว่าอันนี้น้ำตาเทียนไว้ก่อนที่จะโตฟันขาดกันบ่ทันได้ว่าดอกว่าสิโทรเอิ้นอยู่มื้อพากันมามื้อนั่นน่ะอืมโทรเอิ้นกลับขึ้นมาใหม่ เพราะว่าให้เขาเจ้าไปให้หนึ่งศูนย์ให้หนึ่งศูนย์สองให้เขาเจ้าไปนะ
โอ้
ให้เขาเจ้าแม่
มันว่าหั่น
แม่น
หลังจากนั้นไปหน้อยหนึงมันว่าจะ
แม่นลงลงไปในช่องอื่นน่ะหนึ่งศูนย์สองกับหนึ่งแปดกับห้าเก้า บ่ได้อุปโลกตอนหวยออก
หนึ่งแปดห้าเก้า
แม่นให้เขาเจ้าไปเอาก็เขาอีหลีว่าสิตอนออกไปแล้วว่าสิโทรบอกโอ้ยลืมมื้อนั้นพากันมาถ่ายแล้วก็ลืมนะ
ก็บ่ไล่บอก
ว่าสิบอกมนตการอยู่ว่าสิโทรบอกมนตการเบอร์โทรหาไผก็บ่มีบัดนี้
ไล่เกตูก็นั่นน่ะ
มีแต่ผู้นี้ ตู้นี่ว่าสิโทรบอกว่า
อันผู้นี้รู้ก็รู้เหมือนล่ะ
เอาเลขซุนี้จับลงไปเด้อว่าสิว่าอยู่ให้เขาเจ้าไปสลับเอาจังซี่นะมันสิมาเป็นเลขหกตัวเลขหกตัวแล้วเราจับใส่กันเอานะแต่ว่าเลขหลักมันยืนเนี่ยคือศูนย์อืมเลขหลักมันยืนไว้นะศูนย์เนี่ยศูนย์กับแปดยืนไว้ให้แล้วนะอืมจังหวะนี้ก็บ่ทันได้ลงช่องใดช่องใดมาขอก็บ่ทันได้ลงเพราะว่าคันเอาลงไปก็คือว่าเอาบ่ได้ว่าทุนเลขก็มีหลุดมีเข้าเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางมีหลุดมีเข้าแต่ว่าภายในเลขวิ่งบ่ทันหยุดจักเที่ยงวดที่35งวดนี้ยังบ่ทันหยุด งวดก่อนให้เก้ากับศูนย์ออกศูนย์สามงวดก่อนให้เก้ากับศูนย์ออกหนึ่งศูนย์เลขหลักงวดก่อนคือหกเจ็ดแปดติดแปดมาน้ำขันลงซองนี่
วันนี้เลยค่ะอาจารย์
นะ
วันนี้
วันนี้บ่ได้ลงมาช่องได้บ่ทันลงผู้ใดก็มาคุ้ม <laughs> บ่ลง
บ่ลง
บ่ทันได้ลงแต่ว่า
มือเดียวกันพร้อมกัน
พร้อมกันเลย
วันที่สิบสอง
พี่ก็ได้ที่พร้อมกัน แต่ว่าคันชุดนี้คันออกไปนี่ให้ว่ายกช่องเลยที่มาจากช่องก็สร้างสิให้พร้อมกันเลยมื้อนั้นคันผู้ใดมาวันที่12ก็คือตัวเดียวกันไปเลยอืมบ่ให้ส่งผู้นั้นมาบ่ได้ห้ามส่งให้กัน เสียศักดิ์ศรีนะ
เกตูมาบ่ได้วันที่สิบสอง
เสียเสียเสียศักดิ์ศรี
คันบ่ปล่อยยามมื้อแลง
ฮะ
คันบ่ปล่อยยามมื้อแลง
ก็สิประมาณนี้โอ้ยามมื้อแลงก็เพราะว่าพระประธานเพิ่นสิมาเราต้องถวายพระประธานตอนเช้าเด้
นั่นแหล้ว
มาสิเขียนป้ายที่อาจารย์จงเตียงเขียนป้ายที่มัน
คือบ่เอาเป็นวันที่สิบสามไปจั่งซั้น
13 จังไดเพิ่นนัดกันมาพอแห้งแล้ว
บ่ปล่อยเลขหั้นแหม
ฮะ
ปล่อยเลขหั้นแหม
มื้อนั้นก็สิคนหลายคันสิปล่อยมื้อนั้นเพิ่นสิมาโฮมกันทันวันที่13มาใหม่เด้อสิบ่ได้ว่า นั่นแหละมันก็ใจดุลพินิจเอานำบ่หลุดดอกเฮ็ดหยังก็บ่หลุดบ่หลุดจักงวดแต่เรามันจับผิดตัวซื่อดอกจับผิดตัวมื้อหนึ่งอะแทนที่นี่ว่าสิเอาหนึ่งว่าสิเอา150แม่นบ่บัดเลยไปจับไปนั่นอีกลงให้ช่องกันน่ะให้250แม่นบ่เอาหนึ่งออกซะแต่ไปลงอีกหลายๆช่องที่เพิ่นมาน่ะลง102 1895ลงไปถืออันเนี้ยแล้วแต่ผู้ถือน้อยถือหลายเราก็เอาไปเบิ่งซะก่อนการันตีบ่ได้ดอกว่ามันสิออกบ่ออก แต่ว่าก็สิการันตีให้อยู่งวดนี้การันตีให้อยู่ออกแท้งวดนี้มื้อหนึ่งหั้นมันก็คือว่าเนาะ10ก็รู้จักตัว10นี่18ก็เกิดแม่นบ่ล่ะ <laughs> รู้จักบ่นี่
ครับครับ
เนาะนั่นล่ะมันก็ไปจั่งซั้นเด้ไปได้อีหลีเด้บ่แม่นว่ามันไปบ่ได้เดะ
ครับ
นะ สิบแปดเขาสงสัยว่าสิบแปดเป็นวันหยังเขาสงสัยโอ้ซื่อๆซันมันบ่มักหลายซะสิบแปดกับสิบบ่เนี่ยมักเจ็ดศูนย์เพื่อหลายนี่ตอนไปดงหน้าเพื่อนเห็นปะดงหน้าเพื่อนล่างตัวเดียวเจ็ดศูนย์เห็นปะผู้ไปไทยเห็นปะ
ค่ะ
แต่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันก็ตัวเดียวกัน
แต่ว่าขณะนั้นเจ็ดกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันเลยค่ะ
กันตัวนั่นนี่ผู้ไปไทย
จ้ะ
เจ็ดศูนย์ตัวเดียวไปส้นต้นตะเคียนดงหน้าเพื่อนต่ำเลยเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
เลขเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกัน
แม่นค่ะ
ฮะนะบ่แม่นบ่แม่นตัวเด้เนาะเห็นปะ
แม่นค่ะ
ในคลิปเขาก็มีให้เจ็ดศูนย์ตัวเดียวล่าง เพราะว่าไปสัมผัสต้นตะเคียนงวดก่อน
อุ้ยเนาะเสียดายเนาะขนาด
งวดงวดที่ไปสัมผัสเพื่อนนั่นก็ได้
ศูนย์สาม
สามศูนย์แปดแล้วก็แม่นบ่ล่ะสามศูนย์แปดเขาก็มีกระไปแม่นบ่เออเขาก็จับเอาสามศูนย์แปดศูนย์สามสามเพราะว่าสามมันมาสาม
มันออก มันออกศูนย์สาม
แสดงว่าพุ่มพุ่มต้นตะเคียนแม่สบายทองนี่ให้พระอาจารย์
แม่นออกศูนย์สาม แม่น
อืม
มานี่
อ่า
สองงวดแล้ว
ให้ให้สองงวด
สองงวด สองงวด เข้าสองงวด
ยุ่ง
วันนี้มาไก่ปานนี้เป็นจะได้ไปบ่ล่ะค่ะไปบ่ค่ะไป
บ่อึดตัวตะเคียนนี่บ่อึด
นี่นี่
อ๋อ
หลายโพด
ใกล้ๆนี่
ตัวตะเคียนบ่อึด
ขี่รถไกลมากบักใกล้ๆนี่
นั่นแหละแม่น มันจะมีตัวตะเคียนปูบ่อึดต้นตะเคียน
แต่ว่าต้น
แต่เพิ่น
ให้ว่า
ตะเคียน
สิ
ไป
ตายแล้ว
ให้คือจังอยู่ภูมินั่นถ้าก็ต้องลองเบิ่งเนาะค่ะ
บ่ต้องร้องไปเอาเลย
อ๋อ
มีอยู่ใกล้ๆนี่
เพราะว่าจิตของอาจารย์นี่มันสัมผัสกับต้นตะเคียนได้อยู่แล้ว
ค่ะ
รู้จักเลย
อืม
พระอาจารย์ที่ไปก็มีใกล้ๆนี่วัดใกล้ๆนี่
ไปยังบ่แลงสิบ่ได้หอบกล้องแล่นบ่ล่ะ
บ่บ่บ่ไปเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไปเดี๋ยวนี้บ่
ต้น
บ่ได้หอบกล้องแล่นดอก
อ่า
อีหลีเพราะว่าเจตู่เบิ่งแล้วกับเจจินดา
เพิ่นสิให้เราเข้าไปบ่
เพิ่นให้คนไปกราบไปไหว้
มัน มันต้องมีผู้เข้าใจหนึ่งเด้
เพราะว่ามีสุดมีหยังเรียบร้อยหมด
มันต้องมีผู้เข้าใจว่าคันไปปั๊บนี่คันมาชนกันแล้วธูปต้องจุดให้เร็วต้องมีคำหมากไปพร้อม
หมากบ่มี
เราบ่มีหยังบัด
บ่มีหยัง
บ่มีบ่มีจัก
อ่าเราต้องเตรียม
นั่นแหละ
แนว
มาพร้อม
มันบ่มีหยังจักอย่าง
กันน้ำมันมานี่สินั่นอยู่
ตรงเตียง
อืม
แม่นอยู่
เห็นบ่
เพราะว่าน้ำมันเรา
คือ
เห็นบ่
สิหิว
ที่มาชนยามใดต้องจุดธูปให้ทันเห็นบ่อาจารย์ตรงเตียงเราไปจุดให้อาจารย์ตลอดแม่นบ่เรามาปุ๊บตำต่ำจุดธูปเลยเนี่ยอาจารย์
นั่นล่ะ
อืม
อยากไปอยู่
มันบ่มีคำหมากคำพู
อยากไปอยู่ดวงหน้าเพื่อนก็ดีแต่ว่ามันอยู่ไกล
เพิ่นให้อาจารย์ตลอดเนาะ
สองงวดก็ซ้ำซ้ำถึงตัว70ตัวเดียว
แม่น
เอา
ล่างมันบ่
ค่ะล่างเจ็ด
ก็ซ้ำถือก
ของจริง
ศูนย์ตัวเดียวกับเจ็ด
อ่า
อืม
กับหนึ่งนะคะคันเฮาแปล
นั่นแหละนั่นแหละแม่นผิดผิดก็ถือว่าผิดนะไปง่าย
ก็หนึ่งศูนย์ก็ว่ามีคนมักอีหลีเนาะค่ะพระอาจารย์ก็ว่าอยู่เลขรถ
อืมบ่บ่
เลขรถคันนี้ล่ะเลขรถคันนี้ล่ะเมื่อที่มาส่งรถ
ของของผู้ใด ออกอีหลีบ่
มันแม่นค่ะ
น่ะ
หนึ่ง
หกหนึ่ง
เห็นบ่
ศูนย์เลย
ศูนย์สี่
เออคันใดมาช่วย <laughs> คันนี้ล่ะเบิ่งเด้อรถเบิ่งเด้อ
ก็มักแล้วก็มั่นใจพร้อมว่าเลขเลขสิออกโยนทะเบียนรถค่ะแต่ว่าซื้อทุกตัวยกเว้นหนึ่งศูนย์
อ่า อืมนั่นแหละ เออนั่นแหละมันบ่
ย้านถูก
มันบ่ทันฮอดเวลา
หกหนึ่งศูนย์สี่เด้
ยังว่าเอาให้ก็เครียดหนึ่งศูนย์
เออ บ่ทันฮอดเวลาเราบ่ทันฮอดเวลาคันฮอดเวลาสิได้ดอก
ค่ะ
อย่าไปซีเรียสมัน
แต่งวันนี้หกหนึ่งหนึ่งหกมาแน่
เขา นี่เด้อ
ค่ะ
หกหนึ่ง
เจจินดากันย่อมนางข้างหลังมาเนาะค่ะมื้อนี้
หกหนึ่ง
หนึ่งหกนะ
มันแห้งเจจินดา
หกหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าก็ได้
อืม อืม เอาแต่เราสิพิจารณาเบิ่งจากนี่
แปดห้าศูนย์หรือแปดศูนย์ห้าก็ได้
อืม
มื้อนั้นสวดมนต์แล้วพากันฉันพระทำวัดเบิดน่ะอยู่นี่ทำวัดนำกันไปก็ไปฝัน แต่ว่าบ่ทันได้นี่ดอกบ่ทันได้นิมิต เอาไปให้เณรน้อยเณรน้อยว่าฝันปล่อยตัวนี้ออกไปเพิ่นว่าถูกแล้วเลขว่าซั่นว่าคนเต็มหมดนี่นำเดินเต็มไปหมดมีแต่ชุดขาวแม่นนิมิตฝันเข้ามาถูกแล้วเลขว่าซั่นว่าถูกแล้วละว่าซั่นว่าเพิ่นว่านะเณรน้อยเป็นผู้เราลงคลิปไปมื้อนั้น
ฝัน อืม
เราลงคลิปไป
เณรน้อยทันได้ฝันไปหั้นนี่อาจารย์
ฮะ
เณรน้อยทันได้ฝันไป
ฝันแล้ว เราปล่อยไปแล้ว
นั่น
เราปล่อยแล้วเด้ปล่อยออกคลิปไปแล้วเด้
ให้เลาปล่อยให้แหน่เป็นหยังแต่ว่าอยากไปถ่ายเอาเลาอยู่พู้น
เรา เราบ่เว้าเราบ่เป็นคนมักเว้าเห็นบ่ซั่นมาเราบ่เว้าหยังว่า
แม่นแต่ว่าอยากถ่ายเอาหม้องเลาอยู่นั่นแหม
มีแต่มา
หม่องกระท่อมนั่น
มีแต่มา
กระท่อมเลาน่ะ
ติค่ะ
ห่าเที่ยมีผู้เหลือโตนห่าเที่ยเพิ่นมาช่วยจั่งซี้นะ
อ่า มีแต่ผู้มาซัวมีแต่เราแล้วมาซัวผัวบอกแล้วผัวบอกผัวบอกอีหาเนี่ยบอกอีหยังเนี่ยวันนี้ก็บอกอีแล้วมันแต่ว่าวันนั้นก็ถือว่าเราพลาดนั่นน่ะ
โอ้ว่าเพิ่นมาบอกอีกแล้ว
แม่น
จ้ะ
ก็250เนาะการเราตัดก็20ก็บ่เข้าคือเก่าน่ะเลข
แต้มหนึ่งเนาะค่ะพระอาจารย์
อือเขาแต้มหนึ่ง
ผีบอกโหนคนบอกขึ้น
อืม
เราต้องโหนลง
มันก็แต้มหนึ่ง แต่เลขที่เราเอาปล่อยไปให้เราปล่อยไปเราปล่อยเขียนไว้นำโลดพากันเขียนไว้นำ
เขียนไว้โลดแล้วก็ไปเว้าอยู่พู้น
อ่าคือ คือสิเป็นตัวแทนเราให้เป็นตัวแทนเรา
ค่ะ
เราบ่เราบ่เว้าแน่นอนเราบ่ค่อยเว้า
ค่ะ
อืมเป็นตัวแทนเราห้าแปดสองของเราอืมเณรน้อยสายเขมร
ห้าแปดสอง
แม่น
เพิ่นน่ะเขานั่นเพิ่นหัวแอ๊กแอ๊ก
ห้าแปดสอง
เณรน้อย
ห้าแปดสองเณรน้อยสายเขมร
อืมนั่นแหละ
นี่ของพระอาจารย์หกหนึ่งหกเนาะค่ะ
นี่
อ่า
รู้เรื่อง
อันนี้เอาเราก็เราก็ล็อกไปเป็นน้ำตาเทียนก่อนนี้อันนี้
แม่น
เอาเราจะไปเขียนเลขเก่ามันก็บ่แม่นแล้วบ่ค่ะ
น้ำ อืมแม่นแล้วตัวนี้
บ่แม่นแม่นเก้าบ่
เราเขียนตัวนี้เป็นน้ำตาเทียนต้องเขียนเป็นน้ำตาเทียนเด้
ค่ะ
ตัวนี้ตัวอาจารย์ที่ปล่อยไปอีกก็ต่างหากอันนี้เราเอาน้ำตาเทียนไป FC เราใช้พิจารณาเบิ่ง
เจ๊ตู่คือขนคิงลุกยากยากน้อน้อบัดนี้
FC เราไปพิจารณาเบิ่งถ้าผู้มักผู้ชอบก็จัดผู้ขัดก็ผ่านไป
ปอปลาแล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะ
เห็นเลขห้าแปดสองแล้วขนคิงลุกยากยาก
อ่าปอปลาแล้วก็ห้าศูนย์ อ่า
อืม
ให้มันถูกโลดตัวนี้
แล้วก็เนน
อืม
เณรน้อยสายเขมรเนาะค่ะ
ครบสูตร ทางนั้นปู่เวททางนี้นั่นนั่น
อืม
สูบขึ้นอ้อเดียวเห็นพระ
หาแต่แนวให้งวก เปลี่ยนข้อสิพลิกงวกนั่นงวกนี่ได้ทีเดียว
พ่อเจ็บหนูคนขี้ลูกหยาบหยาบล่ะ
มาเทหน้าซื้อ
มันก็เห็นมันละเจ้
ซื้อธูปมานำได้ใช่น่ะธูปห่อใหญ่มานำ
บ่อั่นพากันบ่อั่นพากันฟ้าวๆมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนจ้ะ
ธูปหัวใหญ่ อืม เออมื้อหน้าพุ่นน่ะจั่งใดก็ได้มาหาคือเก่า
ค่ะก็สรุปเอ่อตัวเลขปู่สายเขมรเนาะค่ะเลขน้ำตาเทียนเด้อจ้ะหนึ่งหกเก้ากับปอปลาห้าศูนย์นะคะปอปลานี่ก็น่าจะเป็นแปดก็ได้นะคะแปดห้าศูนย์ก็ได้ค่ะ กับอ่าเน้นหน่อยสายเขมรค่ะ เลขนิมิตเพิ่นเนาะค่ะห้าแปดสองกับเก้าสามแปดจ้ะมักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะ เขามาแล้วกับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจี๊ดพารวยนำแหน่เด้อค่ะ ถ้าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ